คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าจะต้องนำเสนอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยพิจารณาในเรื่องของการใช้งบประมาณก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้เห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าต้องรอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาในเรื่องของการใช้งบประมาณก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขาได้ มีแนวทางอย่างไรนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขาได้รับทราบรายงานสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของประชาชน เป็นประเภทบ้านอยู่อาศัยในช่วงฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็พิจารณาแนวทางช่วยเหลือประชาชนในสองมาตรการ ก็คือ อันแรกก็คือมาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงานที่ดำเนินการอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน ก็คือการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มเปราะบาง แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วย สำหรับงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่เดือน กำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราส่วนลดเดียวกันกับช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็คาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือรวมทั้งสิ้นประมาณ สิบแปดจุดสามหก ล้านราย ใช้งบประมาณไม่เกิน เจ็ดพันหกร้อยสอง ล้านบาท ต่อมามาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนเนี่ยก็จะช่วยเหลือในส่วนของค่าไฟฟ้าโดยให้ส่วนลดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟ ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรายโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในรอบบิลเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นช่วงเดือนที่มีสถิติความต้องการไฟฟ้าสูงสุดของประเทศและจะเริ่มลดลงในเดือนมิถุนายน โดยทั้งนี้จะช่วยลดภาระของประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย ประเภทบ้านอยู่อาศัยไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยจำนวน ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านรายใช้งบประมาณไม่เกิน สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย เป็นห่วงของการยุบสภา คณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ โดยจะนำเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาให้ความเห็นชอบ การใช้งบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วงเล็บสาม กำหนดเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องส่งไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาก่อนนะครับ ว่าสามารถดำเนินการได้หรือไม่ แต่ในเบื้องต้นคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เห็นชอบแนวทางนี้แล้วนะครับ